Ninjutso เป็นหนึ่งในแบรนด์ gaming gear ไม่กี่แบรนด์นะครับที่ประสบการณ์แรกเริ่มหรือว่า first impression ของผมที่มีกับมันเนี่ยดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเมาส์ ninjutso sora หรือว่า mousepad ninjutso npc เนาะสองอย่างนี้คือผมชอบมากๆ และปัจจุบันเนี่ยเขาก็ออกมาใหม่นะครับเป็น ninjutso sora โฟร์เค นะกับ NPC Pro ซึ่งมันจะเรียกว่าการอัปเกรดก็คงจะไม่ผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยจะรวมมาทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ จะเป็นเมาส์ก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วย mouse pad เนาะโอเค ไปเริ่มในส่วน unbox กันก่อนนะครับ กล่องที่ให้มาก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยเนาะเพิ่มเติมก็คือสัญลักษณ์ polling rate สี่พัน Hz เปิดออกมาก็จะเจอเมาส์นอนอยู่ข้างในเลยนะครับ ข้างในก็จะมีกล่องที่ใส่อุปกรณ์ต่างๆเอาไว้เนาะก็จะมีสาย ยู เอส บี Type A to Type C ยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร จะติดพ่วงมากับ receiver สี่พัน Hz เลยนะครับสีฟ้าสวยมากๆ แล้วก็มีฟีดสำรองแบบชิ้นใหญ่มาให้นะครับของเดิมๆที่ติดมากับเมาส์เนี่ยจะเป็นแบบสี่มุมชิ้นเล็กเนาะแล้วก็คู่มือการใช้งานและสุดท้ายก็คือตัวเมาส์นั่นเองนะครับในกล่องมีให้มาเท่านี้ อันนี้เนี่ยถ้าเทียบกับรุ่นแรกผมชอบตัว โอ จี ตัวแรกมากกว่านะผมชอบไอชิ้นเนี่ยเออแม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการใช้งานเลยนะครับแต่เวลา present อ่ะมันดูแบบ เออมันดูแบบ เออเข้าใจไปต่อในส่วนสิบปัจจัยดีกว่านะครับเมาส์ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ข้อแรกมีสายหรือว่าไร้สาย Ninjutso Sora โฟร์เค แน่นอนเป็นเมาส์ไร้สายนะครับแต่ถ้าคุณอยากใช้แบบเสียบสายก็ใช้ได้แต่หัวเขาไม่ได้งอมาให้ แล้วพอร์ตเวลาเสียบมันก็ไม่ได้แน่นนะครับโยกได้หน่อยๆเพราะฉะนั้นใช้แบบไร้สายน่าจะเหมาะมากกว่าข้อนี้ผ่านนะครับข้อ สอง เรื่องของรูปทรง รูปทรงของ Sora โฟร์เค เนี่ยก็ยังคงแบบเดิมไว้เลยนะครับแบบ โอ จี เลยก็คือถ้ามองจากด้านข้างก็จะเป็นเมาส์ที่หน้าต่ำ hump สูงหย่อนมาท้ายนะครับและถ้ามองจากด้านหน้านี่ก็เป็นเมาส์ที่ช่วงหัวถึงช่วงกลางเนี่ยข้างบนจะกว้างข้างล่างจะแคบนะครับซึ่งผมเรียกมันว่าเมาส์ที่แบบกลางปีกนะปีกกว้างอะไรแบบนี้ และถ้ามองจากด้านล่างข้างบนถึงกลางก็จะเล็กนะครับมีความคอดเล็กน้อยและท้ายก็จะกว้าง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ก็จะเป็นแบบแบนๆนะไม่ได้มีการโค้งเว้าอะไรมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นด้วยรูปทรงแบบนี้มือของผมขนาดกลางถึงเล็กไซส์สิบ แปดสิบ จับจิกแบบ claw grip เนี่ยชอบมากๆสำหรับมือผมเนี่ยคือมันจับพอดีมากๆนะครับและถ้าไปดูรุ่นที่ใกล้เคียงก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโดยรวมเรื่องของรูปทรงเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับเป็นรูปทรงที่ส่วนตัวชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ให้คะแนนไปนะครับถัดมาข้อที่ สาม เรื่องของผิวและก็สีปัจจุบันนี้ Ninjutso Sora โฟร์เค เนี่ยมีให้เลือก สาม สีนะครับจะมีสีดำสีชมพูและก็สีขาวแบบที่ผมได้รับมานี่ซึ่งเรื่องของผิวเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงจากตัวเดิมๆจากตัว โอ จี เนาะตัว โอ จี สีขาวที่ผมมีเนี่ยผิวมันจะออกแห้งๆหน่อยพอมาเป็นตัว โฟร์เค เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ coating เนาะการเคลือบผิวเขาบอกว่ามันเป็น premium coating นะครับเวลาใครใช้งานแล้วมือชื้นๆเนี่ยมันก็จะหนึบมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้หนึบแบบเหนอะหนะจนทิ้งรอยนิ้วมือนะครับซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันหนึบมากขึ้น มันติดมือมากขึ้น ผิวมีความกึ่งเงามากขึ้น แต่ต้องบอกว่า Sora โอ จี ตัวเดิมๆเนี่ยผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผิวมันเลยนะครับแม้ผมจะบอกว่าผิวมันแห้งก็ตามแต่นะแต่ผมรู้สึกว่า finish งานมันไม่ได้แย่แต่ก็นั่นแหละผมคิดว่าก็น่าจะมีคนที่เจอปัญหาจากผิวแห้งแบบนั้นเหมือนกัน และถ้าใครที่ไม่ชอบผิวแห้งแบบนั้นเนี่ยได้มาลองจับผิวแบบ coating เวอร์ชัน โฟร์เค เนี่ยก็อาจจะชอบก็เป็นไปได้เนาะอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แล้วแต่ความชอบของคนนะครับชอบเมาส์ผิวแห้งผิวกึ่งกึ่ง coating น้อยๆกลางๆเนอะเนอะหนาๆอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าถามว่าชอบผิวตัวไหนมากกว่ากัน ผมว่าผมตอบไม่ได้ว่ะด้วยสาเหตุที่ว่าตัว โอ จี เนี่ยไอผิวแห้งๆด้านๆเวลาใช้งานผมรู้สึกว่ามือมันโปร่งมากกว่ามันสบายมือมือมันแบบเหมือนได้มีช่องได้มีพื้นที่เอาไว้หายใจอ่ะทั้งทั้งที่มือมันก็ไม่ได้มีจมูกนะแต่ว่าเออมันโล่งมือมากกว่าตัว โฟร์ เค แต่ในบางครั้งเวลาใช้งานแล้วรู้สึกนิ้วมันไม่ค่อยนิ่ง grip มันเขยื้อนไปเรื่อยอะไรแบบนี้ผิวของ โฟร์ เค มันก็ทำให้รู้สึกนิ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ coating ของตัว โฟร์ เค อ่ะมันก็อยู่ในระดับกำลังดีเนาะไม่ได้หนามากไม่ได้เก็บขี้มือแต่มีจุดหนึ่งนะครับที่รู้สึกตังหงิดตังหงิดมากก็คือการเปลี่ยนตัวชิ้นใต้เมาส์นะครับจากตัว โอ จี มาตัว โฟร์ เค อันนี้กำลังพูดถึงเมาส์สีขาวนะครับตัว โอ จี เนี่ยชิ้นข้างล่างมันจะเป็นสีดำนะครับตัว โฟร์ เค ชิ้นข้างล่างถ้าคุณเมาส์สีขาวข้างล่างมันจะเป็นสีขาวและพอมันเป็นสีขาวเนี่ยแน่นอนเวลามันเลอะมันจะชัดแบบโจ่งแจ้งอ่ะเออแล้ว layout ฟีดของเมาส์ตัวนี้เขาทำเป็นแบบไฮบริดนะครับเพราะฉะนั้นฝุ่นมันจะลงไปเกาะข้างๆขอบฟีดแบบชัดมากๆแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับว่าเรื่องของผิวเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความชอบแล้วก็กายภาพของแต่ละคนด้วยนะครับว่าเหมาะกับผิวเมาส์แบบไหนอะไรพวกนั้นข้อนี้สำหรับผมก็กลางๆไปถัดมาข้อที่สี่เรื่องของน้ำหนักอ่ะเรื่องนี้มีประเด็นอีกละขอเท้าความนิดหนึ่งนะครับถ้าใครเคยดูคลิป Sora ตัวแรกเนี่ยจะเห็นว่าตอนเริ่มโปรเจกต์อ่าตอนเริ่มโปรเจกต์ Sora เลยเขาบอกว่าเมาส์ตัวนี้นะครับจะหนักอยู่ที่ประมาณสี่สิบสามกรัมสักพักเปลี่ยนข้อมูลอ่ะเปลี่ยนเป็นสี่สิบห้ากรัมซึ่งก็เออมันก็เบาอยู่ดีพอได้ของมาเอามาชั่งเอ้ยได้สี่สิบเจ็ดกรัมเว้ยเอ้ยก็เลยลองกลับไปหาข้อมูลดูผิดปะวะข้อมูลก็เขียนว่าสี่สิบห้ากรัมเว้ยแต่ลงท้ายบวกลบสองกรัมเล่นแง่ไอ้นี่ชาญฉลาดนะครับพอมาเป็นรุ่นนี้ Sora โฟร์ เค ประกาศออกมาว่าเมาส์ของผมจะหนักอยู่ที่สี่สิบเจ็ดกรัมคำถามครับคำถามคุณคิดว่า Sora โฟร์ เค ที่ประกาศออกมาว่าตัวเองจะหนักสี่สิบเจ็ดกรัมชั่งแล้วมันจะหนักเท่าไหร่อ่ะข้อหนึ่ง สี่สิบเจ็ดกรัมเป๊ะๆเลยข้อสอง สี่สิบแปดกรัมข้อสาม สี่สิบเก้ากรัมข้อสี่ ห้าสิบกรัมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกซึ่งถ้าใครได้ฟังที่ผมเท้าความมาเมื่อกี้ก็อาจจะตอบข้อสามทันทีถูกไหมก็คือน้ำหนักที่เขาประกาศมาบวกไปอีกสองกรัมก็คือจะได้น้ำหนักสุทธิที่แม่งเอามาขายถูกป่ะหรืออย่างน้อยๆ choice แรกที่คุณตัดออกได้เลยคือข้อหนึ่งถูกไหมไอ้น้ำหนักที่แม่งประกาศมามึงตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าแม่งไม่มีทางแม่งมีทางไม่มีทางผลสรุปคือ Sora โฟร์ เค น้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบกรัมครับจะถอดฝา receiver ออกใช้หลักทศนิยมปัดคือก็ห้าสิบกรัมอยู่ดีนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าบ้านผมแรงโน้มถ่วงมัน bug หรือเปล่านะก็นั่นแหละนะครับเรื่องน้ำหนักเนี่ยเอาจริงๆผมไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะมันก็เบาอยู่แล้วแหละแต่แบบพูดกันตรงๆก็ได้มั้งข้อนี้ก็เลยให้คะแนนกลางๆไปแล้วกันข้อที่ห้าเรื่องของตำแหน่งปุ่มนะครับ โอ จี กับ โฟร์ เค เนี่ยใช้ Layout เดียวกันเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งนั้น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ก็ปกตินะครับ เอ็ม สาม หรือว่า scroll เมาส์เนี่ยมือไซส์สิบแปด สิบ claw grip แบบผมเนี่ยถือว่าใช้งานได้คล่องตัวอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้พอสมควรนะครับ เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า ข้างเมาส์ก็อยู่ในตำแหน่งที่กดง่ายเช่นกันความโค้งเว้าก็ออกมารับได้ค่อนข้างดีนะครับกดง่ายในส่วนของปุ่มปรับ ดี พี ไอ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่างนะครับโดยรวมถือว่าดีข้อนี้ให้คะแนนไปข้อที่หกเรื่องของฟีดเขาก็เลือกใช้ฟีดเป็น พี ที เอฟ อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเหมือนตัว โอ จี เลยนะครับตัว Layout ก็ทำมาเป็นไฮบริดเหมือนกันด้วยแล้วก็มีฟีดสำรองด้วยแม้ว่าจะเป็นคนละ Layout คนละขนาดก็ตามแต่ก็คือถ้าคุณชอบฟีดชิ้นใหญ่ชอบฟีดชิ้นเล็กคุณก็เลือกเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยและฟีดก็ทำมาได้โค้งมนดีนะครับไม่จิกผิวเมาส์แพดเนาะข้อนี้ก็ให้คะแนนไปถัดมาข้อที่เจ็ดเรื่องของ sensor เขาเลือกใช้ PixArt พี ดับเบิลยู สาม สามเก้าห้า ก็เป็น sensor แบบตัวเดิมเลยตัวเดียวกับ โอ จี นะครับก็ถือว่าเป็น sensor ตัวท็อปๆของ wireless mouse ปัจจุบันนะเนาะแล้วก็ในส่วนของระยะ sensor เนี่ยมือไซส์สิบ แปดสิบจับแบบ claw grip ระยะ sensor มาถึงข้อมือจะอยู่ที่ สิบจุดห้าเซนติเมตรก็เท่าเดิมพอๆกับ G Pro Wireless นั่นแหละข้อนี้ก็กลางๆไป ข้อที่ แปด เรื่องของสวิตช์และก็การคลิกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากตัว โอ จี เนี่ยจะใช้เป็น Huano Pink Dot เนาะตัว โฟร์ เค เปลี่ยนมาใช้เป็น Omron Optical Switch ก็คือจาก Mechanical มากลายเป็น Optical เนาะซึ่งก็ดีโดยสาเหตุที่เขาเลือกใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับเขาเพิ่มเติมไว้ว่านี่คือ Optical Switch ที่แพงที่สุด ninjutso ไปเวรวยแล้วไงเออแล้วก็เขาบอกว่ามันดีด้วยนะครับสแปมคลิกง่ายด้วยเสียงคม feedback เวลาคลิกก็ดีด้วยเหมือนสวิตช์ Mechanical เลยต่างกันที่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องเบิ้ลแบบ Mechanical อ่ะแดกดันชาวบ้านอีกอ่ะและ encoder ก็ใช้ ดี ซี เก้ามิลลิเมตรเหมือนเดิมเลย นี่เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ผมชอบฝั่ง โฟร์ เค มากกว่าฝั่ง โอ จี นะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เสียงเบาลงเสียงดีแล้วก็คลิกรัวได้คล่องขึ้นด้วยรู้สึกแบบนั้นนะครับ เอ็ม สาม เวลากดเสียงก็เบาลงนะครับเมาส์กลางรู้สึกว่าแข็งขึ้นด้วย เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า ก็ประมาณเดิมนะเพิ่มเติมคือเวลามองตรงๆอ่ะมันผมว่ามันแลจะประกอบเบี้ยวๆนะแอปมันดูไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับข้อนี้ก็ขอให้ครึ่งคะแนนแล้วกันข้อที่ เก้า เรื่องของเทคเฉพาะตัวเมาส์เองเนี่ยคุณสามารถปรับ ดี พี ไอ แล้วก็ปรับ polling rate ได้นะครับซึ่งจริงๆพื้นฐานถือว่าเพียงพอแล้วนะถ้าอยากปรับมากกว่านี้คุณต้องลงโปรแกรมเพิ่มนะครับแล้วก็จะสามารถเซตโปรไฟล์ได้ปรับปุ่ม response time ดี พี ไอ state ได้ ห้า state polling rate lift off distance mode peak performance คืออะไรก็ไม่รู้ ripple control angle snapping motion sync macro long distance คือก็เยอะตามมาตรฐานแอปเมาส์ทั่วไปนะครับแต่ที่ผมไม่ชอบเลยหนึ่งก็คือคู่มือที่ให้มามันไม่ตรง ไม่รู้ว่าผมดูผิดหรือเปล่านะเหมือนเขาเอาคู่มือของรุ่นปกติมาให้รุ่น โฟร์ เค เอออย่างเช่นเวลาเราปรับ polling rate อย่างเงี้ยถ้าปรับเองโดยไม่ใช่ซอฟต์แวร์นะครับมันจะทำได้โดยการกด เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า พร้อมกัน สาม วิสีก็จะเปลี่ยนสีบริเวณ indicator เมาส์กับบริเวณตัว receiver เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมีการเปลี่ยนแปลงนะตามคู่มือเนี่ยเขาจะบอกว่าสีแดงก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีม่วง ห้าร้อย สีฟ้าคือ พันหนึ่ง แต่ถ้ามากดจริงๆ บนตัวนี้บนตัว โฟร์ เค นะครับกดแบบ default นะสีแดงจะเป็น ห้าร้อย สีม่วง พันหนึ่ง สีฟ้า สองพัน สีเขียวคือ สี่พัน เฮิรตซ์นะครับซึ่งในคู่มือมีสูงสุดแค่ พัน พูดตรงๆนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแต่แค่แบบ Man like why และอย่างก็คือ Sora โอ จี กับ Sora โฟร์เค เนี่ยใช้โปรแกรมคนละโปรแกรมนะครับถ้าคุณมีเมาส์สองตัวนี้คุณต้องรันโปรแกรมแยกกันนะครับในเชิงซอฟต์แวร์ผมไม่รู้ว่ามันติดปัญหาอะไรนะแต่ในเชิงคนใช้งานประหลาดใจมากมันรวมกันไม่ได้หรอหรือยังไงวะแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เอามาเล่นเกมเนี่ยใช้งาน สี่พัน เฮิรตซ์เปิด Peak Performance Mode นะครับซึ่งก็ไม่รู้มันคืออะไรนะเล่นเกมอยู่ได้ราวๆสามสิบสองชั่วโมงนะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะเนาะเวลาแบตใกล้หมดก็จะมี indicator ไฟแจ้งที่ตัวเมาส์นะครับรวมถึงตัว receiver ด้วยเนาะในส่วนของพอร์ต Type C ตัวเมาส์เนี่ยก็ไม่ได้กว้างมากนะครับแต่คิดว่าเสียบสายชาร์จได้ค่อนข้างจะหลากหลายหัวอยู่ไม่จำเป็นต้องใช้สายของมันเท่านั้นเนาะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับข้อนี้ภาพรวมก็ไม่ได้คะแนนไปข้อสุดท้ายนั่นคือเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวเอาไปพูดตอนจบเมาส์แพดทีเดียวโอเคนะวกกลับมาดูในส่วนของเมาส์แพดกันต่อแบบเร็วๆนะครับ NPC Pro เป็นยังไงบ้างและไอการใส่คำว่า Pro เข้าไปเนี่ยมันมันมัน Pro ยังไงวะไปเริ่มที่ส่วน unbox กันก่อนกล่องที่ให้มาก็เป็นสไตล์บ้องๆเดิมๆนะครับเพิ่มเติมคือมีคำว่า Pro P R O แค่นั้นแค่นั้นเลยเหมือนเดิมเกือบทุกประการแกะกล่องออกมากางกับโต๊ะเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้ทำให้ผิดหวังเลยนะครับเรียบแป้ได้อย่างน่าทึ่งในส่วนของขนาดก็ยังคงเป็นเท่าเดิมนะครับกว้าง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ยาว สี่ร้อยสิบ มิลลิเมตรเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เนาะเหมาะกับคนที่พื้นที่บนโต๊ะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบเมาส์แพดใหญ่ๆก็อาจจะแบบ man นิดนึงอ่ะนิดนึงแล้วก็จะมีแค่สีเดียวสีเดิมแบบเดิมนั่นคือสีดำและบริเวณมุมขวาล่างก็เป็นโลโก้ ninjutso เหมือนเดิมในส่วนของความหนาก็จะหนาอยู่ประมาณ สามจุดห้า มิลลิเมตรเนาะในส่วนของความ firm ความแน่นเนี่ยก็เหมือนเดิมเหมือนตัว โอ จี เลยนะครับเขานิยามว่ามันเป็นแบบ X Soft เนาะแต่ด้วยความที่หนาไม่มากเนี่ยถ้าเทียบกับความนิ่มของ Artisan ก็จะอยู่ประมาณ Artisan Mid ถึง Artisan Soft นะครับไม่ได้นิ่มถึงขั้น Artisan Soft หรือ X Soft นะซึ่งสำหรับผมถือว่ากำลังดีนะครับไม่ได้กระด้างแล้วก็ไม่ได้ยวบง่ายในส่วนของ stitching หรือการเย็บขอบข้างเนี่ยนี่ก็เป็นเมาส์แพดหนึ่งในไม่กี่แบรนด์นะครับที่ขอบข้างมันแลจะต่ำกว่า surface ข้างบนแบบชัดเจนตัว Pro นี้ก็เช่นกันแต่ผมคิดว่าตัว โอ จี มันแลจะต่ำกว่าแบบชัดเจนมากกว่านิดหนึ่งรวมถึงความเนี้ยบด้วยนะครับถ้ามองภาพรวมด้วยตาเปล่าเนี่ยผมว่าตัว โอ จี ดูเส้นจะตรงกว่าตัว Pro ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะแต่ตัว Pro มันก็ไม่ได้เบี้ยวอะไรมากมายนะครับรวมถึงความหนาของขอบผมว่าตัว โอ จี จะบางกว่าตัว Pro หน่อยๆส่วนความนิ่มของขอบเนี่ยตัว Pro จะนิ่มกว่าเล็กน้อยนะครับอาจจะเพราะที่มันหนากว่าละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ทั้งสองตัวอยู่ในระดับที่ไม่น่าจะอันตรายต่อผิวทั้งคู่นะครับในส่วนของ stitching ก็กลางๆไปเนาะผมรู้สึกชอบตัวเดิมมากกว่านะครับในส่วนของ base ฐานแล้วก็การยึดเกาะเนี่ยก็ยังคงใช้รูปแบบเดิมนะครับเป็น Rogers Poron เนาะและก็ยังคงเป็น base ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับเพราะว่าวางลงโต๊ะไปเนี่ยแป๊บเดียวแม่งดูดเลย ไงมันชัดเจนจนน่าทึ่งเลยแหละเป็นฐานที่ทำหน้าที่ของมันได้ดีโคตรๆถัดมานั่นคือเรื่องของผิวนี่เป็นอีกหนึ่งส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงและเป็นแค่ส่วนเดียวเลยมั้งที่ทำให้ผมแยกได้ว่านี่คือตัว Pro หรือว่านี่คือตัวธรรมดาอย่างแรกเลยคือลายผ้าถ้ามองดูเนี่ยลง detail นิดๆจะเห็นว่ามันมีความต่างกันอยู่นะครับตัว Pro เนี่ยลายผ้าจะเห็นเป็นลูกคลื่นค่อนข้างชัดเจนตัว โอ จี ดูแล้วแลจะมีความละเอียดมากกว่าและถ้ามองดูลูกคลื่นบนโลโก้ก็จะค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันต่างกันเนาะแล้วก็สีนะครับตัว โอ จี จะออก ดำๆเข้มกว่าตัว Pro เนี่ยจะออกสว่างมากกว่า แต่ทั้งสองตัวก็ยังคงเป็นผิวแบบเดียวกันนะครับก็คือ smooth smooth ผ้าผ้าและถ้าเอาผิวพวกนี้เนี่ยมาเทียบกับ mouse pad ตัวที่ใกล้เคียงตัวอื่นก็จะออกมาประมาณนี้ และในเชิงการใช้งานพอมาเล่นเกมเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว Pro ถ้าเทียบกับตัวเดิมๆนะตัว Pro จะมีความ smooth ของผิวมากกว่านะครับผิวละเอียดมากกว่า อาการดูดแขนมากกว่า แล้วก็ช้ากว่า control มากกว่า และถ้าเอามาเทียบกับตัวที่ใกล้เคียง และคิดว่า Ninjutso อยากจะงัดหน้าด้วยเนี่ยอย่างเช่น Artisan Zero หรือว่า Saturn Pro เนี่ยถ้าเทียบกับ Artisan Zero นะ NPC Pro จะ smooth มากกว่า ชุ่มมากกว่า ดูดแขนมากกว่าหน่อย control มากกว่า และถ้าเทียบกับ Saturn Pro วี ทู NPC Pro ผิวก็จะ smooth มากกว่าชุ่มกว่าเหมือนกันเลย ดูดแขนรู้สึกพอๆกันนะครับแต่ control ก็จะมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามเกณฑ์ของผม NPC Pro มันจะโน้มไปทาง Control Pad ประมาณหนึ่งเลย แล้วก็ในส่วนของความคงทนนี่คือสภาพที่ใช้งานมาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ ในที่สุดเราก็ได้เห็นรอยจากการใช้งานนะครับหลังจากไม่ได้เห็นมาหลายตัวละก็เนื่องจากตัวนี้เป็นสีดำเนาะแล้วก็ผิวมันก็มีความเป็นผ้ามากๆนะครับแล้วก็เท่าที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่เจอจุดที่ช้าลงนะครับก็ยังถือว่าโอเคอยู่ใช้ระยะยาวไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแล้วก็ในส่วนของ stitching ก็รู้สึกประมาณเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรแย่ลงเนาะสุดท้ายนั่นคือเรื่องของราคารวบทั้งคู่เลยนะครับ Ninjutso Sora โฟร์เค ค่าตัวอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน Ninjutso NPC Pro ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ราคาผมว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยในตลาดเนาะแต่ถ้าบอกว่านี่คือราคา flagship ของแบรนด์ก็คง make sense มากขึ้นนะครับและถ้าถามว่าทั้งสองอย่างนี้เป็นยังไงบ้างชอบไหมเหมาะกับใครคุ้มค่าจะอัปเกรดหรือเปล่าอ่าส่วนตัวนะครับตอนแรกคิดว่าทั้งสองตัวนี้คือการอัปเกรดนิยามอัปเกรดในที่นี้ผมหมายถึงว่าคนหมู่มากน่าจะชื่นชอบและต้องการการเปลี่ยนแปลงนี้ ซึ่งพอได้ลองผมก็มีทั้งชอบและก็ไม่ชอบในการเปลี่ยนแปลงของทั้งสองตัวนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้คือเหมือนทาง Ninjutso พยายามจะตบให้ทั้งสองตัวนี้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เอาข้อด้อยมาปรับให้มันดีมากขึ้น แล้วก็เป็นไปในแบบที่เขาต้องการมากขึ้น แม้ว่าเอาจริงๆก็ยังมีเรื่องให้ติค่อนข้างเยอะนะอย่างเมาส์เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแล้วก็ชัดเจนเนาะหากลบออกมาแล้วผมก็ชอบมากกว่าไม่ชอบ ส่วน mouse pad เนี่ยที่กลายเป็น mouse pad control จ๋าเลยเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับถ้าเราไปดูที่ตัวกล่องเนี่ย NPC ทั้ง โอ จี แล้วก็ Pro เนาะเราจะเห็นว่าเขาระบุเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่ามันจะเร็วแค่ หนึ่ง จากทั้งหมด ห้า ระดับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยน NPC ให้กลายเป็น pad control จ๋าๆเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจแล้วก็อยากให้มันเป็นตั้งแต่แรกแล้ว และแม้ว่าผมจะเป็นคนที่ไม่อินกับ pad control เลยก็ตาม แต่ก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นหนึ่งใน pad control ที่ใช้แล้วค่อนข้างชอบ และการที่เขาทำแบบนี้ในอนาคตก็อาจจะมีแผ่นแบบ สอง ระดับ สาม ระดับ สี่ ระดับออกมาด้วย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีตัว โอ จี อยู่แล้วอยากจะอัปเกรดลองฟังแล้วก็ลองคิดดูดีๆนะครับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องการหรือเปล่าเนาะเพราะบางงานเนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาเรียกว่าดีขึ้นก็ได้ แต่การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบจากซ้ายไปขวาเลยอ่ะเออคุณชอบหรือเปล่าลองคิดดู โอเค ประมาณนี้ถ้าได้สรุปมาได้นะ ถ้าใครสนใจเจ้าตัว Ninjutso NPC Pro หรือว่า Sora โฟร์เค เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ micemod dot gg นะครับอย่าลืมใส่โค้ดส่งฟรีเก้าสิบเก้าสาธุด้วยนะครับหรือว่า Shopee ของร้าน Micemod ก็ได้เช่นกันนะครับลิงก์ทั้งหมดผมทิ้งไว้ใน description เนาะแล้วก็ขอบคุณทางร้าน Micemod ด้วยนะครับที่ให้อะไรมาลองมากมายมากๆเลยโอเค ไปละหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ Enjoy your time ทุกคน